วันพุธที่ 12 มิถุนายน 2567 เวลา 13:30 น.ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมสัมมนาคณะกรรมการชุมชน ประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการชุมชน ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้ามามีส่วนร่วมในการพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ในการแก้ไขปัญหา และรักษาประโยชน์สาธารณะ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลาชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี